สวัสดีครับ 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 วันนี้ผมก็มีพระเครื่องนะครับ พระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลานะครับ มานำเสนอนะครับ พระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลามานำเสนอครับ เป็นกระตุดนะครับ เป็นกระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ เป็นกระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูปีห้าเจ็ดนะครับ นี่ครับ ธาตุหมื่นหินนะครับ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นกระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาหน้าวัดตอนนี้สองร้อยบาทนะครับ ราคาหน้าวัดตอนนี้ราคาสองร้อยบาทนะครับ แต่ผมมาขอบวกบางๆครับ เอาสามร้อยบาทครับ เอาแบ่งปันกันจริงๆเลยครับ เอาแค่สามร้อยบาทครับ เอาแค่สามร้อยบาทนะครับ ราคาหน้าวัดสองร้อยบาทนะครับ แต่ผมขอสามร้อยบาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ จัดส่งฟรีและมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับ ของแท้นะครับ ของมาจากวัดนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ของแท้นะครับ ของมาจากวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ กระตุดหลวงปู่มหาศิลานะครับ กระตุดเฟื่องฟูรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ นี่ครับ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นอักขระแบบนี้เลยนะครับ เป็นอักขระแบบนี้นะครับ ราคาหน้าวัดณปัจจุบันราคาสองร้อยบาทนะครับ มีหมายเลข number ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หมายเลข number นะครับ นี่ครับ จัดสร้าง สองหมื่น ดอกนะครับ ต้องบอกว่าจัดสร้าง สองหมื่น ดอก หมื่นสองหมื่น ดอกนะครับกระตุดรุ่นนี้ครับ จัดสร้าง สองหมื่น ดอกเท่านั้นนะครับ จัดสร้าง สองหมื่น ดอกเท่านั้นนะครับ พอดีพี่ชายไปไหว้หลวงปู่มาก็เราก็ไปขอแบ่งเขามาครับ ไปขอแบ่งมาครับ ไปขอแบ่งมาแบ่งปันพวกพี่ๆเลยนะครับ ไปขอแบ่งปันพวกพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ของผมนะครับ นี่ครับ ผมไปขอแบ่งปันมาร้อยดอกนะครับ หนึ่งร้อยดอก แฟนก็ขายไปได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็นำมาอัดวิดีโอครับนี่ครับ เป็นของแท้เลยนะครับ กระตุดรุ่นนี้จัดสร้าง สองหมื่น ดอกเท่านั้นนะครับ กระตุดรุ่นนี้จัดสร้าง สองหมื่น ดอกนะครับ มีพร้อมใบอารัตนามาด้วยนะครับ เป็นหน้าของหลวงปู่ครับ แล้วใบอารัตนานะครับ มะอะอุนะโม มิวุตตานังนะครับ นี่ครับนะโมวิมุตตมังลาหุนนะครับ ลองเราลองดูนะครับ นี่ครับธรรมอุทยานนะครับ นี่ครับ ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาครับ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ นี่ครับ มีหมายเลข number ชัดเจนนะครับ มีหมายเลข number ชัดเจนนะครับ นี่ครับ สองศูนย์ สี่เจ็ดนะครับ สองศูนย์สี่เจ็ดนะครับ หมายเลข number ชัดเจนนะครับ นี่ครับ จัดสร้างสองร้อยดอกครับ ต้องบอกว่ากระตุดรุ่นนี้จัดสร้างเพียงสองเอ้ย สองหมื่นดอกนะครับ กระตุดรุ่นนี้จัดสร้างเพียง สองหมื่น ดอกเท่านั้นนะครับ นี่ครับ สวยเดิมเลย ราคาหน้าวัดณปัจจุบันนี้ราคาสองร้อยบาทนะครับ ผมนำมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ ขอบวกดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ขอบวกดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นสามร้อยบาทนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางและประกันแท้ตลอดชีพนะครับ ประกันแท้ตลอดชีพนะครับ นี่ครับ ประกันแท้ตลอดชีพนะครับ ตัวอักขระต้องเด้งนูนอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นนะครับ นี่ครับ ตัวอักขระต้องเด้งนูนแบบนี้เท่านั้นนะครับ ราคาดอกละสามร้อยบาทนะครับราคาดอกละสามร้อยบาทครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหนึ่งดอกท่านก็จะได้ใบอารัตนาอย่างนี้ไปหนึ่งใบครับไปแบบนี้เลยนะครับไปแบบนี้เลยครับสามร้อยบาทนะครับไปแบบนี้เลยครับสามร้อยบาทนะครับประกันของแท้มาจากวัดนะครับสบายใจได้นะครับ ประกันของแท้มาจากวัดเลยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี คืนกำไรให้แก่ลูกค้าจริงๆนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี คืนกำไรให้แก่ลูกค้าจริงๆนะครับนี่ครับขอบอกนะครับ ดวงดีขอบอกเลยนะครับดวงดี ดวงดีเขาบอกนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่แบ่งปันให้ลูกค้าจริงๆเลยนะครับนี่ครับ สามร้อยบาทเท่านั้นครับจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับนี่ครับดอกจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ กระตุด รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับกระตุดรุ่งรุ่งเรืองเฟื่องฟูหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ จัดสร้างวัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับจัดสร้างวัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับนี่ครับ ดอกละสามร้อยบาทครับสามร้อยบาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางครับดอกละสามร้อยบาทนี่ครับกระตุดต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่ครับ เป็นตัวอักขระนะครับเป็นอักขระเลขยันอยู่ในตัวกระตุดนี่ครับนี่ครับ และก็มีหมายเลข number ชัดเจนนะครับ มีหมายเลข number ชัดเจนยิงเลเซอร์นะครับศูนย์ สองศูนย์สี่เจ็ดครับดอกนี้ครับสองศูนย์สี่เจ็ดนะครับ มีหมายเลข number ชัดเจนนะครับนี่ครับ เอาสามร้อยบาทพอครับเอาสามร้อยบาทพอนะครับไปแบบนี้เลยนะครับมาได้ไปแบบนี้เลยครับสามร้อยบาทบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับคืนกำไรให้แก่ลูกค้าจริงเลยครับ คืนกำไรให้แก่ลูกค้าผู้ศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ศิลานะครับเอาดอกละสามร้อยบาทครับสามร้อยบาทนะครับนี่ครับสามร้อยบาทนะครับนี่ครับไม่ต้องไปถึงหน้าวัดนะครับ ผมแบ่งปันให้จริงๆนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับไม่ต้องไปถึงหน้าวัดเสียน้ำมันเสีย เวลานะครับผมแบ่งปันจริงๆครับของแท้ครับของมาจากวัดเลยนะครับนี่ครับ ของแท้มาจากวัดเลยนะครับ นี่ครับรุ่งเรืองเฟื่องฟูครับ ของแท้มาจากวัดเลยนะครับนี่ครับ เอาสามร้อยบาทนะครับท่านใดที่สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับนี่ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับราคาสามร้อยบาทแบบนี้ได้ไปแบบนี้เลยนะครับได้ไปแบบนี้เลยครับหนึ่งซองแบบนี้นะครับ ผมมีแบ่งจำนวนจำกัดนะครับมีแบ่งให้จำนวนจำกัดนะครับเหลือประมาณทัก สามสิบดอกนะครับผมมีแบ่งจำนวนจำกัดนะครับนี่ครับได้ไปแบบนี้เลยนะครับกระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวัดโพศรีสะอาดนะครับกระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูหลวงปู่มหาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับโทษทีนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับโทษทีนะครับโทษทีนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าห้าเจ็ดครับจัดสร้างวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับจำนวน สองหมื่น ดอกนะครับจำนวน สองหมื่น ดอกนะครับราคาดอกละสามร้อยบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับนี่ครับ ร้านดวงดีนะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับนี่ครับราคาสามร้อยบาทนะครับกระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับร้านดวงดีนะครับนี่ครับกระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียง สองหมื่น ดอกเท่านั้นนะครับนี่ครับดอกละสามร้อยบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ